สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับ Bangkok International Motor Show งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว
เทศบาลตำบลสำโรงเหนือร่วมกับโรงเรียนวัดด่านสำโรงจัดโครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมโรงเรียนวัดด่านสำโรงตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเทศบาลตำบลสำโรงเหนือร่วมกับโรงเรียนวัดด่านสำโรงจัดโครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิร่วมกตัญญูภายใต้ศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานมูลนิธิร่วมกตัญญูมาอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเสริมสร้างทักษะการสังเกตอาการผู้ป่วยที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจกรณีรู้สึกตัว โชคิง วิธีการขอความช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจัดท่าผู้ป่วยก่อนเคลื่อนย้ายรวมไปถึงการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ ให้กับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี สี่ถึงหก โรงเรียนวัดด่านสำโรงที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน โดยมีสิบโทอภิชาเพชรน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดด่านสำโรงและคณะครูโรงเรียนวัดด่านสำโรงร่วมให้การต้อนรับภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลสำโรงเหือนปัจจุบันมูลนิธิร่วมกันยูได้มีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรโดยมีครูผู้สอนการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานผู้ช่วยครูผู้สอนตามที่กำหนดไว้ในประกาศสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานต่อการฝึกอบรมเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนตลอดภาคประชาชนและสถานศึกษาในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการสามารถช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นและช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานได้ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิร่วมกตัญญู ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ถึง เจ็ด สายด่วนแจ้งเหตุมูลนิธิร่วมกตัญญู ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รวมคทนฟาวเดชั่น
สวยมากค่ะสวยมากคือการทำบุญกับชีวิตคน เรากำลังช่วยชีวิตคนใครไม่ลึกให้อ่าด้านหน้าผ่านแถวสองผ่าน แถวสาม เบาไปค่ะเบาไปเสื้อแดงตัวนี้เบาไป น้องน้องเอาลึกหน่อยลึกกว่าการหายใจ แขนตึงแขนตึง
สวัสดีครับ ผมสิบโทอภิชาเพชรน้อยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดด่านสำโรง วันนี้ทางโรงเรียนวัดด่านสำโรงได้จัดกิจกรรมการอบรม เรื่องเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันแห่งชาติของเทศบาล ตำบลสำโรงเหนือของเรา เพื่อมีวัตถุประสงค์ ให้นักเรียนและบุคลากรของเราได้มีความรู้ทักษะในเรื่องของการปฐมพยาบาลและการช่วยเหลือ ในเบื้องต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน ทั้ง เกี่ยวกับการที่สนองนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการที่เน้นเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเป็น กิจกรรมที่ดีมาก และนักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมวิทยากรจากศูนย์การเรียนรู้มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ได้มีโอกาสมาอบรมให้กับน้องๆ ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก ณ โรงเรียนวัดด่านสำโรงนะคะ ซึ่งในส่วนของการอบรมทีมวิทยากรได้นำความรู้เกี่ยวกับการทำ ซี พี อาร์ และการใช้เครื่อง เอ อี ดี มาให้กับน้องๆ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้จากทีมวิทยากรของศูนย์การเรียนรู้มูลนิธิร่วมกตัญญูนั้น น้องๆ จะได้รับและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับ Bangkok International Motor Show งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว
Audio Jungle.